สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ทำกุ้งเผา ทำเองทานเองที่บ้านนะคะ นี่เลย กุ้งล้างเสร็จก็ ใส่ ตะแกรง ลงมือย่างได้เลย แต่ว่าต้องเฝ้าต้องใส่ใจ เพราะว่ากุ้งสุกเร็วต้องพลิกไปพลิกมาตลอด นี่ก็ลงมือย่างเลยดูสิ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็จะสุกแล้วนะคะ เขาเรียกว่า อร่อยทันใจ นี่หอมกรุ่นหอมกรุ่นเลยนะ นี่พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป ไม่กี่นาทีก็จะได้เสิร์ฟนะคะ ขณะที่ย่างกุ้งไปก็ ไปทำอะไรไม่ได้เลย ต้องรอเสร็จก่อนถึงจะทำน้ำจิ้มได้ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่ของเราเราทำไว้แล้วนะคะ ทำเอง น้ำจิ้มสูตรเพื่อน เป็นสูตรพริกสดน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาว แต่วันนี้ ไม่ได้ใส่สูตร ไม่ได้เขียนสูตรน้ำจิ้มไว้นะคะ วันหน้าจะทำคลิปน้ำจิ้มตั้งหากเลย สูตรเพื่อนเดิมทีทำไม่เป็นเพื่อนทำให้ดู เขาทำอร่อยมาก วันนี้ย่างกุ้งวันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คลิปของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้ดูอีก นี่ค่ะน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟหอมกรุ่นเชียวนะ น่าทานเชียว บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่